พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 17:04 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีกองทหารเกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ อธิบดีผู้พิพากษาภาค 5 แม่ทัพภาคที่ 3 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา 17:44 นาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงวัดพระสิงห์ เสด็จเข้าพระวิหารหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพัดรองที่ระลึกตราสัญลักษณ์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จากเจ้าพนักงานพระราชพิธี ทรงวางพัดรองที่ระลึกที่โต๊ะหมู่หน้าพระประธานประจำพระวิหารหลวง เสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ บูชาพระพุทธศรีสรรเพชญ ทรงกราบแล้วทรงศีล พระพุทธศรีสรรเพชญหรือหลวงพ่อโตเป็นพระประธานพระวิหารหลวง ลักษณะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นองค์ใหญ่ สันนิษฐานว่าเป็นพระประธานเดิมของพระวิหารหลวงหลังเก่าก่อน สร้างขึ้นในสมัยครูบาศรีวิชัย พระวิหารหลวงเป็นสถาปัตยกรรมล้านนา กว้าง 24 เมตร ยาว 46 เมตร ผนังและเสาคอนกรีตเสริมเหล็ก เครื่องบนไม้สักล้วน หลังคามุงกระเบื้องมีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์มีมุกหน้าและมุกหลัง ส่วนพระวิหารหลวงเดิมเป็นแบบจตุรมุข ต่อมาปรับปรุงเหลือเพียงมุกหน้าและมุกหลัง จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระวิหารลายคำ ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธสีหิงค์หรือพระสิงห์ พระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ มาแต่โบราณกาล หล่อสำริดลงรักปิดทอง ปางมารวิชัย ประทับนั่งขัดสมาธิเพชร หน้าตักกว้าง 1 เมตร สกุลช่างแบบเชียงแสน ในพระวิหารลายคำมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องสังทองและสุวรรณหงส์เป็นผลงานสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ขนบธรรมเนียมประเพณีชาวเชียงใหม่ อีกหนึ่งปูชนียสถานสำคัญคือพระมหาธาตุเจดีย์หรือพระธาตุหลวง เป็นพระธาตุประจำนักษัตริย์ปีมะโรง พญาผายู หรือพระเจ้าผายูทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น ในสมัยต่อมาพระราชชายาเจ้าดารารัศมี เจ้าแก้วนวรัตน์ครูบาศรีวิชัย และพุทธศาสนิกชน ได้บูรณปฏิสังขรณ์เสริมสร้างให้สูงใหญ่ ภายในองค์พระธาตุประดิษฐานพระเกศาธาตุ ปัจจุบันเป็นเจดีย์ทรงระฆังสีทองอร่าม ซึ่งเดิมมีสีขาว โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงชักสายสูตรห่มผ้าที่องค์พระธาตุเจดีย์พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาเจ้าพนักงานลั่นฆ้องชัยประโคมสังแตรดุริยางค์กลองชุมประโคมถวายเป็นพุทธบูชาทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุ และต่อจากนั้นทรงพระดำเนินจากลานพระมหาธาตุเจดีย์ไปยังพระวิหารหลวงระหว่างเส้นทางที่ทรงพระดำเนินผ่านมีการฟ้อนถวายพุทธบูชาเป็นการฟ้อนเล็บประกอบวงกลองตึงโนงของนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่เมื่อเสด็จเข้าพระวิหารหลวงทรงประเคนจตุปัจจัยเทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกและได้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบำรุงพระอาราม วัดพระสิงห์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารสร้างขึ้นโดยพญาพายูประมาณปีพุทธศักราช 1888 เพื่ออุทิศถวายพญาคำฟูเดิมชื่อวัดลีเชียงพระต่อมามีการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์มาประดิษฐานประชาชนจึงเรียกว่าวัดพระสิงห์จนถึงปัจจุบัน ปูชนียสถานที่สำคัญภายในวัดนอกจากพระวิหารหลวงพระวิหารลายคำและพระมหาธาตุเจดีย์แล้วยังมีพระอุโบสถสองสงฆ์หอไตรโบราณที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนประเดิมในการบูรณะปฏิสังขรณ์ปัจจุบันมีพระเทพสิงหวราจารย์โสพลโสภโนเป็นเจ้าอาวาส พระสงฆ์สามเณรจำพรรษา 95 รูป ในวัดเป็นที่ตั้งของโรงเรียนธรรมราชศึกษาซึ่งเป็นโรงเรียนการกุศลสำหรับสามเณรและฆราวาสจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 เวลา 18:29 น.เสด็จพระราชดำเนินไปพระวิหารหลวงวัดเจดีย์หลวงอำเภอเมืองเชียงใหม่ทรงประกอบพิธีสมโภชพระอัฏฐารสและพระอัครสาวกพร้อมทรงประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในยอดฉัตรทองคำเพื่อเชิญไปประดิษฐานเหนือปราสาทเฟืองสันหลังคาพระวิหาร ในการนี้ทรงสงพระบรมสารีริกธาตุและทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระกรันทรงหยิบพระกรันลงในยอดฉัตรทองคำจากนั้นพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในยอดฉัตรทองคำแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานที่บุษบกหน้าพระอัฏฐารสพระประธานประจำพระวิหารหลวงซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนปางประธานอภัยหรือปางห้ามญาติพระพุทธรูปประจำวันจันทร์วันพระบรมราชสมภพ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการบูรณะพระอัฏฐารสพระอัครสาวกแท่นแก้วและชุดหน้าบันพระวิหารหลวง จากนั้นทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบำรุงพระอาราม ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระธาตุเจดีย์หลวง ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระธาตุเจดีย์หลวง ทรงกราบ เจ้าพนักงานพระราชพิธีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียน ทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้า แล้วพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเพื่อเชิญไปถวายเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวง จุดบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเจดีย์หลวงได้แก่ พระเจ้าอุ่มเมือง เสาอินทขิล เสาหลักเมืองเชียงใหม่ พระเจ้าสมปรารถนา พระพุทธไสยาสน์ พระนอน และรูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อดีตเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงรูปที่สอง วัดเจดีย์หลวงเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง สร้างขึ้นในสมัยพญาแสนเมืองมาเจ้าหลวงพระองค์ที่ 7 แห่งราชวงศ์มังราย อายุประมาณ 633 ปี เป็นพระธาตุที่สูงที่สุดในภาคเหนือตั้งอยู่กลางเมืองเชียงใหม่ โดยเป็นวัดเก่าทำให้เสนาสนะต่างๆทรุดโทรมตามกาลเวลา ประกอบกับฝนตกหนักและเคยเกิดแผ่นดินไหวทำให้พระธาตุเจดีย์หลวงพังทลาย กรมศิลปากรได้บูรณะปฏิสังขรณ์แล้วเสร็จเมื่อปี 2535 พระเจดีย์หลวงอดีตเคยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเป็นระยะเวลากว่า 80 ปี ปัจจุบันเป็นที่บรรจุพระเกศาธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วัดเจดีย์หลวงได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงเมื่อปี 2481 ปัจจุบันมีพระราชวชิรสิทธิ์เป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษา 50 รูป ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในครั้งนี้ มีราษฎรจากจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงต่างพร้อมใจไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินมีกลุ่มสตรีในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กว่า 500 คนร่วมฟ้อนเทียน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของภาคเหนืออย่างงดงามสมพระเกียรติ และจากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร